สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ มาปั้นสิงห์ครับผม ปั้นขานะครับ นี่งานที่ กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีงานปั้นครับ เนี่ยห่างหายไปนานเพิ่งจะมาทำคลิปนี้นะครับ ฝากคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามารับชม ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์แชร์ได้เลยนะครับ ผมไม่ห่วงครับ ชมกันเลยครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่าน ที่สั่ง ปูน ที่สั่งปูนตามไปนะครับ แล้วก็สั่งปั้นลายนี้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ มาชมกันเลยครับ ใช้ปูนปั้นนะครับ โทรมาสอบถามได้เลย ที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สอง สอง สาม แปด เก้า นะครับ เนี่ยครับ เราต้อง ทาหลังจากที่พรมน้ำนะครับ สำหรับคนที่มาเข้ามาชมใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามา เนี่ยครับ พรมน้ำนะครับ ให้ชุ่ม แล้วก็เอาปูนขยำกับน้ำนะครับ ให้ปูนมันนิ่ม เพื่อมันจะได้เกาะ ยึดเกาะดีนะครับ แล้วก็ ไม่แห้งเร็วนะครับ ทำงานง่าย อันนี้คือ ปูนที่เราป้ายหน้าเนี่ย เราจะทำนิ่มๆนะครับ ทำนิ่มๆ แล้วเราค่อยมาปั้นทับอีกทีนึงนะครับ นี่คือ ป้ายก่อนนะครับ แบบนี้จะยึดเกาะดีนะครับ ไม่เข้าใจอันไหน ถามมาได้ครับ ถ้าผม รู้ผมก็จะตอบให้นะครับ ผมจะตอบให้เท่าที่ผมรู้มาครับผม ครับ นี่ครับ แล้วก็ ปั้นทับได้เลยครับ ผมทำคลิป ขึ้นมา ผมไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับ หวังเพราะว่า แค่ ถวาย เป็นพุทธบูชานะครับ เพราะความรู้แค่นี้ ผมไม่ได้เสียตังค์ร่ำเรียนมาครับ ลูกพี่สอนให้นะครับ ก็หัดปั้นไปด้วย เรียนจากหลวงพี่ครับ ไม่ได้ไป ก็เลยไม่ได้ หวงนะครับ ผมก็ตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ ปูนมีจัดส่งนะครับ สั่งได้เลย จัดส่งถึงบ้านครับผม สนใจก็ ทักมาได้ครับ เบอร์โทรหรือจะโทรมาเลยก็ได้ เมมเบอร์ผมเข้าไปไลน์จะเด้งขึ้นเลยนะครับ Facebook ผมก็ เสือลายไทยครับผม ชื่อเดียวกันครับ เฟซกับไลน์ ตรงนี้ป้ายทิ้งไว้นานแล้วครับ นะครับ อุปกรณ์ผมไม่ได้มีเยอะแยะนะครับ มีแค่เกียงสามอันแค่นั้นนะครับ ว่าจะทำเกียงขึ้นมามี คนเข้ามา ถามหาเกียงนะครับ เนี่ยครับเกียงที่ผมใช้นะครับ เกียงปั้นครับผม ผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับ ที่ทาลงไปบนพื้นปูนซีเมนต์ ไม่ต้องทำข้นมากนะครับ ผสมน้ำซื้อมาแล้วก็ ผสมน้ำให้มันไม่ต้องหนืดมากนะครับ ไม่ต้องผสม จน ใสจนเป็นน้ำเลยนะครับ แค่ผสมให้มันไม่หนืดนะครับ มันให้มันไม่เหนียวมาก แค่ทามันลื่นๆนะครับ เราซื้อเราซื้อกาวลาเท็กซ์มา ซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปได้เลยนะครับ ทีแรกก็ว่า จะไลฟ์สดนะครับ แต่เขา ว่าไลฟ์ไม่ได้ครับ ถ้าผมจะไลฟ์สดทาง Facebook ผมไม่มีเวลามาอ่าน มาตอบคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าต้องรีบทำเดี๋ยวปูนแห้งก่อน ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมก็ไม่รู้ว่า ทำไม ทำกับวัด ต้องคิดอะไรต้องหวังอะไร พอดีมีพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์บัณฑิตนะครับ ให้ข้อคิด เป็นพระที่ ติดตามผมในนี้นะครับ กราบนมัสการพระทุกรูปนะครับ ที่ติดตามรับชมและ กดติดตามช่องผมอยู่นะครับ ผมทำขึ้นมาก็เพื่อหวังว่า คนที่ว่างนะครับ จะได้นำไป เป็นความรู้เป็นวิทยาทานแบ่งปันกันครับ ช่วงโควิดด้วย แล้วก็สำหรับพระนะครับ ที่ศึกษา เรื่องงานปั้นนะครับ ไม่ได้ร่ำเรียนมาก็ เอาไปเป็นแนวทางได้ครับผม ก็ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมทุกอย่างก็ได้ครับ แค่เอาไปเป็น จำคนนู้นมานิด ดูคนนี้มาหน่อยมา ประยุกต์ใช้ครับ ของผมก็ไม่ได้สวยมากมาย ผมไม่ได้ ใส่ละเอียดยิบ เหมือนคนอื่นเขานะครับ ผมก็ทำสไตล์ของผมแค่นี้ครับ ไม่ได้ใส่เยอะแยะ ใส่แค่พอดูได้ แต่ว่าสวยก็ ไม่สวย จะว่าขี้เหร่ก็ไม่ขี้เหร่ ก็แค่พอดูได้ คนอื่นก็สวยกว่าผมมีเยอะแยะ และขี้เหร่กว่าผมก็มีเยอะแยะ ก็ลองชมไว้ครับ เป็นวิทยาทานนะครับ ผมไม่ได้หวังอะไรมากมายครับ แค่มีคน เข้ามาทุกคอมเมนต์มั่ง แล้วก็ แชทมาบอกมั่งว่า ผมดูจากช่องช่างนะ ช่างเสือนะ ผมมาได้มาทำที่นี่ขอบคุณมาก ผมได้ยินคำว่าขอบคุณ ผมก็ดีใจมากครับว่า คลิปผมมีประโยชน์นะครับ ดีใจนะครับที่ คนเอาคลิปผมไปประยุกต์แล้วเอ่ยชื่อผมขึ้นมา ปรับใช้นะครับ ยินดี ต้อนรับ ทุกท่านนะครับที่เพิ่งติดตามที่เพิ่งรับชมคลิปผมนะครับ นี่ทำกลางคืนนะครับ วัดที่ผมถวายสิบสองนักษัตรไปนะครับ ท่านอยากได้เพิ่มนะครับเนี่ยผมก็เลย ท่านเลยสั่งมาเพิ่มอีกสามตัวนะครับ สิบสองนักษัตรผมถวายนะครับ ถวายเลยไม่ได้ คิดตังค์นะครับ เป็นพุทธบูชาไปครับผม สวยนะครับท่านบอกว่าสวยผมก็ดีใจครับ แล้วท่านก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกสามตัวบอกเอาให้พอ ขาดอยู่สามช่อง สั่งมา ผมไม่ได้คิดแพงนะครับ คิดแค่ว่า มีงานทำ ไม่ได้เอาอะไรมากมาย ค่าของค่าแรง หลังเลิกงานครับผม สนใจปูนก็โทรมาได้ครับผมมีตลอดครับโทรมาสั่งได้เลย จะส่งถึงบ้าน ราคาเดียวนะครับไม่ว่าท่านจะมารับเอง หรือจะให้จัดส่งถึงบ้านนะครับ จะใกล้จะไกลก็ส่งนะครับ สำหรับ <coughs> คน คนที่จะสอบถามเรื่องงานนะครับ แชท คอมเมนต์อะไรหรือทักมา ถามทิ้งไว้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นไลน์นะครับ พอผมว่างปุ๊บ ผมมีเวลาผมก็จะตอบให้เลยนะครับ ผมไม่ได้ค่อยมีเวลาเยอะนะครับ อย่างเงี้ย เลิกงานมาผมก็ ปั้นลายนะครับ <coughs> กลางวันก็ทำงาน ช่วงนี้ทำบ้านลูกพี่นะครับ กำลัง ขึ้นโครงหลังคาอยู่ครับ ไม่ค่อยมีเวลารับโทรศัพท์หรือตอบแชทนะครับ ต้องขอโทษด้วย สำหรับ <coughs> สำหรับคนที่มีพื้นฐานทางด้านเขียนมาแล้วนะครับ อยากจะปั้นนี่ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากครับ เพราะว่ารู้ทางลายหมดแล้วอะไรแล้ว ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีครับ ผมนี่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ผม ไม่ได้ร่ำเรียนอะไรมาเลย ใจรักใจชอบครับ แล้วก็ เป็น เป็นโอกาส เป็นจังหวะ หลายๆอย่างนะครับ เหมือนจะว่าไปก็ ชีวิตคนเราก็เหมือนถูกลิขิตไปแล้ว ต้องเดินไปตามเส้นทางนะครับ สิง สิงสองตัวนะครับ หันหน้าชนกัน ปั้นสิงนี่ตัวแรกครับผม เพิ่งจะตัวแรก เที่ยงคืนทุกวันครับช่วงนี้ ห้าทุ่มบางเที่ยงคืนบ้าง กำลังเร่งเลยนะครับ แต่ก็เร่งไม่ได้ครับ งานปั้นก็ได้แค่นี้แหละ นะครับ ประมาณนี้ครับ ขาสิงนะครับ แล้วก็ ปั้นกระหนกใส่ แล้วก็ปั้นหลังใส่ก็เสร็จแล้วครับ ยี่สิบนาทีแล้วไม่รู้จะโหลดโหลดอัพโหลดได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ